ดีค่ะป้าน้อยสวัสดีค่ะค่ะมาติดตามแนวทางความฝันกับป้าน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดก่อนเพิ่นให้ตัวเลขไปบ้านเลขที่เนาะ
จ้าสวัสดีจ้า จ้า
บ้านเลขที่ว่าฝันเห็นเขียดข้างขากเต้นเข้าเรือนแต่ว่าบ่ออกบ้านเลขที่มาออกอายุ
แม่นอายุกลับ
หกสิบ
มันกลับเดะ ออก หก ศูนย์หก
ค่ะมันออกศูนย์หก
อา
แต่ว่าอายุหกสิบเนาะคันซื้อกลับหน้ากลับหลังก็ได้เนาะคุณป้าเนาะมารอบนี้นี่ได้ยินว่าฝันอีกแล้วเรื่องราวความฝันเป็นจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่คุณป้า
เออ แม่น ฝันว่าย่างขวม อั่น หมู่เพิ่นกินเลี้ยงกินหยังเต็มอยู่ เพิ่นกินหมดแล้ว บัดนี้ไปขอปลาเพิ่นมีแต่ปลาตายใส่พาข้าวใส่พระถาดกลมกลมอะนะ
ค่ะ
โอ๊ย อั่น มีแต่ปลานิลเน่าก็เอาดอกสิไปเฮ็ดปลาแดกว่านะอืม
อื
ก็เลยเอาเพิ่นก็เลยให้
ม
เพิ่นว่าเอาไปเพิ่นน่ะ เอาไปไปพริกน้ำย่างขวมมาก็มาใส่คุนั่นนะ นั่นล่ะ มาใส่ถังแล้วก็มาเรือน นั่นล่ะ
ปลานิล
ปลา ปลานิลมีแต่ปลานิลเน่า
โอ้เน่าตายแล้วโอ
ตายแล้วน่ะ
้ เน่านี่มีหนอนบ่คุณป้า
บ่ มีแต่ท้องแหล่
โอ้ท้องแลพอแต่รู้ว่ามันตาย
แม่นรู้แต่ว่ามันตายมันเน่าแล้วล่ะว่า
อ๋อ ค่ะ เพิ่นเพิ่นกินเลี้ยงกันสังสรรค์กันนี่เพิ่นกินเลี้ยงอิหยัง
จัก จักกินเลี้ยงอิหยังก็บ่รู้คือกันว่าเต็ม คนเต็มอะนะ
คนหลายเลย
เออ คนหลายเลย
อยู่อยู่อยู่บ้านของป้าเองบ่หรืออยู่บ้าน
บ่ อยู่อยู่บ้านพู้น บ้าน อั่น น้าสาวอยู่ทางพู้นนะ
โอ
เพิ่นกิ้นเลี้ยง
อยู่บ้านของน้าสาวอื
อืม บ้านเลขที่เพิ่นอิหยังล่ะ
มค่ะ
สี่สองบ่ บ้านเลขที่เพิ่น
ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นสี่สองเนาะ
จ้ะ
ค่ะแต่ว่าคนหลายกินเลี้ยงกันแบบ
เออกินหลาย กินหลาย เบิดจนเขาอิ่มจนเขาสิหนีแล้วล่ะ ไปทันน้อยน้อยน่ะนะอือ
อืมไปทันน้อยๆไปผะไปพ้อปลา
พ้อปลา
บาดนี้ปลานั่นเป็นปลาที่เพิ่นเฮ็ดเป็นอาหารสำเร็จไว้แล้วหรือปลายัง
บ่ ปลายังเป็นโตอยู่
ปลายังเป็นโตโคโลอยู่แต่ว่ามันตาย
มันตายแล้ว ท้องมันก็เขียวเบิดแล้ว
โอ้จนเขียวเหย้าๆเลย
แม่น
จักโตจักโตปลา
ปลา ปลานิลนั่น ปลานิลนั่นสอง
ปลานิลสอง
ปลาข่อน่ะตัวหนึ่ง
ปลาข่อตัวหนึ่งปลานิลนี่คันตีตัวเลขนี่คุณป้าตีเป็นตัวใดปลานิล
เป็นเจ็ด
เจ็ดปลาข่อเด้บัด
ปลาข่อก็เป็นแปด
ปลานิลเจ็ดปลาข่อแปดเจ็ดแปดบ่คุณป้า
ก็คือจั่งซั้นแหล้ว แต่เจ้าของนั่นมักว่าศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปดเพราะว่าปลาตายอ๋อ
แม่น แม่น
ค่ะศูนย์เจ็ดแปดเนาะแต่บ้านเลขที่ที่พ้อคนกินเลี้ยงสังสรรค์กันอยู่นั่นเป็นบ้านเลขที่ของญาติพี่น้องของป้าเองบ้านเลขที่เพิ่นตัวใดเกาะ
สอง สองสี่หรือสี่สองนี่ล่ะ อยู่ส่ำนี้ล่ะ
สองสี่บ่สองสี่ก็สี่สองนี่ล่ะเนาะแต่ว่าจำได้แค่ว่าสองสี่สี่สองเนาะ
แม่นแม่น แม่น
ก็ก็เอาเป็นตัวกลับกันเลยเนาะ
ค่ะ
สองสี่สี่สอง สองสี่สี่สอง เพราะว่าจำได้บ่บ่แน่ใจว่าจะเป็นสองก่อนหรือจะเป็นสี่ก่อนเนาะคุณป้าเนาะแต่ว่าเป็นสองตัวนี่ล่ะเนาะค่ะก็จั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับป้าน้อยอีกเนาะปลานิลเจ็ดปลาคอแปดตายศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปดเนาะเรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี้บ่คุณป้า
แม่นค่ะมีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะแนวทางความฝันค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้าน้อยเนาะค่ะเนาะศูนย์เจ็ดแปดค่ะบ้านเลขที่เพิ่นสองสี่หรือว่าสี่สองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะให้โชคให้หมานนำกันกับคุณป้าน้อยเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางความฝันที่เพิ่นฝันว่าได้ปลานิลค่ะปลานิลตายกับปลาคอตายเนาะค่ะเนาะปลานิลตีเป็นเจ็ดปลาคอตีเป็นแปดเพิ่นว่าเอาเป็นศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับป้าน้อยค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนช้างอ่าหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้งผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่ศรีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไปสา
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ